วิธีกดออกจากระบบ Facebook มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เรากดเข้าไปที่ Facebook เข้ามาแล้วนะครับให้กดขีด3ขีดทางด้านขวาบน หน้าต่อไปนะครับให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง มันจะมีเมนูออกจากระบบแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะออกจากระบบบัญชี Facebook แนะนำให้เพื่อนๆนะครับจำข้อมูลในการเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ก่อนออกจากระบบบัญชี Facebook ทุกครั้ง ข้อมูลในการเข้าสู่ระบบนะครับจะมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนที่1นะครับจะเป็น username หรือสามารถใช้ช่องทางติดต่อในการเข้าสู่ระบบส่วนที่ 1 ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าชื่อ Facebook และส่วนที่2นะครับจะเป็นรหัสผ่าน Facebook ของเพื่อนๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆนะครับจำข้อมูลในการเข้าสู่ระบบได้แล้ว ก็สามารถกดออกจากระบบปุ่มนี้ได้เลยครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับยืนยันที่จะออกจากระบบก็ให้กดออกจากระบบได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อกดออกจากระบบไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นการแสดงผลอยู่ 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ จะเป็นหน้าของการล็อกอินเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook เนาะ ถ้าขึ้นหน้าแบบนี้แล้วนะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เรานะครับได้ออกจากระบบบัญชี Facebook เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และมือถือของเพื่อนๆบางคนนะครับ หลังจากที่กดออกจากระบบไปแล้ว จะขึ้นแบบที่ 2 มันจะมีบัญชี Facebook แสดงผลอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าเราได้ออกจากระบบบัญชี Facebook เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ เหตุผลที่มันขึ้นแบบที่ 2 นี้ คือข้อมูลการเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ได้ซิงก์กับมือถือเครื่องที่เพื่อนๆกำลังทำอยู่ตอนนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะออกจากระบบแบบถาวร ไม่ให้ข้อมูลการเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ของเพื่อนๆนะครับมันขึ้นหน้านี้ เราก็สามารถไปลบการซิงก์การเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook กับมือถือเครื่องที่เพื่อนๆทำได้นะครับ ให้ทำแบบนี้ ก็ในหน้านี้นะครับให้เราออกก่อน เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปหาแอป Play Store ในมือถือของเพื่อนๆนะครับ เมื่อหาเจอแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้มากดโปรไฟล์ทางด้านขวาบน เสร็จแล้วนะครับ ให้กดไอคอนตรงมุมนี้1ทีเนาะ ต่อไปนะครับ ให้กดเลือกเมนูจัดการบัญชีในอุปกรณ์นี้ เมื่อเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าบัญชีและการซิงค์หรือว่าซิงค์ประมาณนี้เนาะ ให้เพื่อนๆนะครับหา Facebook ในหน้านี้เนาะ เมื่อเจอแล้วนะครับ ให้กดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีข้อมูลบัญชี Facebook เป็นตัวเลขการเข้าสู่ระบบขึ้นแสดงผลอยู่หน้านี้นะครับ จากตัวอย่างนะครับ ข้อมูลการเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ที่ซิงก์กับมือถือเครื่องนี้ มีอยู่ทั้งหมด 3 บัญชี ข้อมูลในหน้านี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 บัญชีเนาะ ทีนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปในตัวเลขของบัญชีที่เราต้องการจะลบ กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดลบ หรือว่ามือถือบางเครื่องจะไม่มีเนาะ ให้เรามากดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดนำบัญชีออก และกดนำบัญชีออกอีกหนึ่งที เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ มันจะย้อนกลับมาที่หน้าก่อนหน้า และเราจะเห็นได้ว่าข้อมูลการเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ได้หายไปแล้ว 1 อันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะออกจากระบบบัญชี Facebook ทั้งหมด ก็ไปลบข้อมูลการเข้าสู่ระบบในหน้านี้ให้หมดได้เลยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ การลบตรงนี้เป็นการลบเฉพาะการซิงค์การเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook กับมือถือเครื่องที่เพื่อนๆทำเท่านั้น จะไม่ส่งผลเสียใดๆต่อข้อมูล Facebook ของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับลบข้อมูลในหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ให้กดย้อนกลับ จากนั้นนะครับมันจะย้อนกลับมาที่หน้าของบัญชีและการซิงค์และถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะออกจากระบบแชท Messenger ด้วยนะครับ ในหน้านี้ก็ให้ไปกดลบข้อมูลการเข้าสู่ระบบ Messenger ตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าในหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่หน้าจอหลักได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดจิ้มค้างไว้บนแอป Facebook ต่อไปนะครับ ให้กดข้อมูลแอป จะเป็นสัญลักษณ์ตัว i แบบนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆหาเมนูที่เขียนว่าพื้นที่เก็บข้อมูล ที่เก็บข้อมูลประมาณนี้เนาะถ้าเจอแล้วนะครับ ให้กดเข้าไป กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดล้างข้อมูลตรงนี้เลยครับ จากนั้นนะครับให้กดตกลง โอเคครับ กดล้างข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้ออกจากหน้านี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้กลับเข้าไปที่แอป Facebook เมื่อเรากลับเข้ามาที่แอป Facebook ได้แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าข้อมูลบัญชี Facebook ที่ค้างอยู่ในก่อนหน้านี้เนาะ มันได้หายไปแล้วนะครับ และขึ้นหน้าการเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook แบบนี้เนาะ ก็แปลว่าตอนนี้นะครับ เราได้แก้ไขปัญหาออกจากระบบ Facebook ไม่ได้ ข้อมูล Facebook ค้างอยู่ในแอป Facebook หรือว่าออกจากระบบ Facebook แบบถาวร เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะใช้ Facebook ก็สามารถนำบัญชี Facebook ของเพื่อนๆนะครับไปล็อกอินในอุปกรณ์ หรือว่าในมือถือเครื่องอื่น ก็สามารถใช้งานบัญชี Facebook ได้เลยนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการออกจากระบบ Facebook รวมไปถึงวิธีเพิ่มเติม ในกรณีที่ออกจากระบบ Facebook ไปแล้ว แต่บัญชีนะครับยังค้างอยู่ในแอป Facebook เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ